แต่ความสูงอย่างเดียวไม่ทำให้เขากลายเป็น wonderkid ที่ยุโรปจับตามอง สิ่งที่ทำให้ลูก้าแตกต่างคือ ความนิ่งและการอ่านเกมที่เกินวัย แทนที่จะรีบร้อน เข้าปะทะ เขามักจะวางตำแหน่งตัวเองได้อย่างชาญฉลาด ตัดบอลก่อนที่คู่แข่งจะได้จังหวะสำคัญ จุดเด่นอีกอย่างคือการเล่นบอลกับเท้า เขาไม่ได้เป็นกองหลังที่แค่สกัดทิ้ง แต่สามารถจ่ายบอลขึ้นเกม จากแนวหลังได้อย่างแม่นยำ มีสายตาและวิสัยทัศน์ที่ดีในการเปลี่ยนจากเกมรับไปเป็นเกมรุกในพริบตาเดียว นักวิเคราะห์หลายคนจึงมักเปรียบเทียบเขากับเจราร์ด ปีเก้ อดีตกองหลังของบาร์เซโลนาที่ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นบอลฉลาด และคุมจังหวะเกมรับได้เยี่ยม ขณะเดียวกัน ลูก้าเองก็เคยบอกว่าไอดอลของเขาคือโจสโก กวาดิออล ปราการหลังรุ่นพี่ทีมชาติโครเอเชีย ที่ตอนนี้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และถ้าดูรูปแบบการเล่นจริงๆ ก็ต้องบอกว่ามีความคล้ายกันมาก ทั้งความดุดัน ความเร็ว และการเปิดเกมจากแดนหลัง อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลชื่นชมก็คือ แม้อายุยังน้อย แต่เขาแทบจะไม่มีจุดอ่อนชัดเจน